ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่อง Super Guy th นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินเข้า Truemoneywallet นั่นเอง ซึ่งก็คือแอป TapCoin นะครับ ก็วันนี้แต้มผมก็ถึงแล้ว ผมก็จะมาทำการถอนให้ดูว่าสามารถถอนได้ไหม แต่อย่างคร่าวๆเนี่ยก็คือถอน เจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับเราจะเลือกเป็นเครือข่าย Mobile Top Up ก็ได้ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย เลือกเครือข่ายได้ สาม เครือข่ายนะ ถ้าเกิดเราต้องการเลือกอันไหนเนี่ย ก็สามารถเลือกได้และกดยืนยันการได้รับด้านล่างนะ แต่ผมจะเลือกเป็น Truemoneywallet จำนวน เจ็ดสิบห้า บาท ให้กดยืนยันการได้รับ กดยืนยัน แล้วก็กดยืนยันอีกรอบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่ประวัติการแลกรับเงินนะ ก็ยังขึ้นกำลังตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ได้เลย อ่า ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ตอน เจ็ดโมงสามสิบห้า นาทีนะ ก็ประมาณ เจ็ด นาทีนั่นเอง เงินก็เข้าแล้วครับ แล้วผมได้บอกว่าการได้รับรางวัลสำเร็จจำนวน เจ็ดสิบห้า บาทแล้ว ก็หมายความว่าตอนนี้เงินได้ถูกโอนเข้าบัญชีผม ซึ่งอันนี้ก็คือการแจ้งเตือนของแอปนะว่าผมสำว่าผมถอนเงินได้แล้ว อ่า ว่าผมถอนเงินได้แล้วจำนวน เจ็ดสิบห้า บาทก็ดีนะครับ ก็เผื่อใครสงสัยนะครับว่าเงินเนี่ยเข้าจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปดูใน Truemoneywallet นะครับว่าแอปนี้เนี่ยจ่ายจริงไหมอ่ะเข้าเข้าไปได้เลย ก็เข้าจริงนะครับสำหรับแอปนี้เข้ามาตอน เจ็ดโมงสามสิบสาม นะครับ ก็ที่จริงก็ประมาณ ห้า นาทีนั่นเอง ใครสนใจเนี่ย ผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้ว สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะ จุดในคำอธิบายกับใต้คอมเมนต์ ขอบคุณครับ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ